ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง YouTube ของผมวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่หลายคนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่คาดคิด แอลมันได้เริ่มสร้างกระแสการพูดคุยทั้งในวงการความมั่นคง การเมืองและแม้แต่ประชาชนทั่วไปที่ติดตามข่าวต่างประเทศ ประเทศที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือ สปป.ลาวประเทศที่หลายคนเคยมองว่าเป็นประเทศที่เงียบสงบไม่ค่อยมีส่วนร่วมในด้านการแข่งขันทางทหารระดับภูมิภาค แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ได้แสดงให้เห็นภาพที่แตกต่างออกไปอย่างมาก ลาวได้เปิดเผยเทคโนโลยีทางการทหารที่ดูทันสมัยและคาดไม่ถึง จนทำให้นักวิเคราะห์และผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากเกิดคำถามใหม่ๆเกี่ยวกับสมดุลอำนาจในอาเซียนและยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศของชาติเล็กในยุคปัจจุบัน การแสดงยุทโธปกรณ์ที่ประกอบด้วยรถหุ้มเกราะรุ่นปรับปรุง ระบบยิงจรวดระยะไกลระบบควบคุมสื่อสารแบบใหม่และหน่วยโดรนที่มีความสามารถสูง ทำให้หลายฝ่ายแปลกใจมากเพราะในอดีตลาวมักถูกมองว่าเป็นประเทศที่มีศักยภาพทางทหารในระดับจำกัด เน้นป้องกันชายแดนและความมั่นคงภายในประเทศเป็นหลัก ดังนั้นการปรากฏตัวของเทคโนโลยีใหม่จึงทำให้เกิดคำถามสำคัญหลายข้อเทคโนโลยีเหล่านี้ได้มาอย่างไร มีประสิทธิภาพในทางปฏิบัติจริงหรือไม่ และที่สำคัญที่สุดมันจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ของลาวกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างไร เพื่อประเมินประสิทธิภาพของยุทโธปกรณ์ เราต้องเข้าใจก่อนนะว่าลาวได้เริ่มกระบวนการปรับปรุงกองทัพมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว แม้จะไม่ได้ประกาศให้ชัดเจนหรือจัดแสดงบ่อยครั้งเหมือนบางประเทศแต่ลาวได้ลงทุนในด้านการฝึกบุคลากร การวางยุทธศาสตร์ และการจัดหาเทคโนโลยีที่รองรับการป้องกันประเทศในยุคใหม่ แนวทางของลาวไม่ได้มุ่งไปที่จำนวนกำลังทหารจำนวนมาก แต่เน้นไปที่การสร้างศักยภาพเชิงเทคโนโลยีและยุทธวิธีที่เฉพาะเจาะจง เหมาะกับประเทศที่ต้องการป้องกันตัวเองโดยไม่ต้องเข้าสู่การแข่งขันทางอาวุธในระดับใหญ่ โดรนที่ลาวนำมาแสดงไม่ใช่โดรนบันทึกภาพธรรมดา แต่มีลักษณะคล้ายระบบที่มี เอ ไอ ช่วยนำทางและประมวลผลทำให้สามารถปรับทิศทางตรวจจับและรายงานข้อมูลกลับไปยังศูนย์สั่งการได้แบบเรียลไทม์ คุณสมบัติเหล่านี้เพิ่มความได้เปรียบในการปฏิบัติการ ลดความเสี่ยงต่อกำลังพลและเปิดโอกาสให้การป้องกันประเทศมีความคล่องตัวมากขึ้นค่าใช้จ่ายของโดรนในระดับนี้สามารถอยู่ได้ตั้งแต่หลักแสนบาทไปจนถึงหลักล้านบาท ขึ้นอยู่กับระบบเซ็นเซอร์กล้องการเข้ารหัสสัญญาณและซอฟต์แวร์ เอ ไอ ที่ใช้ ต่อมาคือรถหุ้มเกราะหลายคันดูเหมือนเป็นรุ่นที่มีพื้นฐานจากรถหุ้มเกราะของรัสเซียหรือจีน แต่ได้รับการปรับปรุงใหม่เช่นระบบควบคุมการเล็งอาวุธที่เสถียรขึ้น เกราะเสริมที่ป้องกันแรงระเบิดได้ดีขึ้น และระบบสื่อสารใหม่ที่เชื่อมต่อกับศูนย์บัญชาการโดยตรง การปรับปรุงรถหุ้มเกราะเก่าให้ทันสมัยขึ้นนั้นเป็นทางเลือกที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับการซื้อใหม่ เพราะรถรุ่นใหม่อาจมีค่าใช้จ่ายสูงถึงหลายสิบล้านบาทต่อคัน ในขณะที่การอัปเกรดอาจใช้เพียง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบดังกล่าว สิ่งที่สร้างความสนใจมากที่สุดคือระบบยิงจรวดระยะไกล หากระบบเหล่านี้สามารถใช้งานได้จริง นั่นหมายความว่าลาวสามารถสร้างพลังยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการป้องกันการละเมิดอธิปไตย อย่างไรก็ตามประสิทธิภาพของระบบจรวดขึ้นอยู่กับความแม่นยำ ระบบนำวิถีและข้อมูลเป้าหมายไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอกระบบประเภทนี้มีราคาตั้งแต่ไม่กี่สิบล้านไปจนถึงหลายร้อยล้านบาทต่อชุด ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีที่ใช้ อีกด้านหนึ่งที่น่าสนใจมากคือการสร้างหน่วยป้องกันทางไซเบอร์ ลาวไม่ได้เพียงแค่สร้างกำลังทหารแบบดั้งเดิม แต่เข้าใจว่าการโจมตีในยุคใหม่อาจเกิดขึ้นบนเครือข่าย ระบบข้อมูลภาครัฐหรือโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจ การพัฒนา cyber defense ไม่จำเป็นต้องใช้งบประมาณจำนวนมากเท่าการซื้อยุทโธปกรณ์หนัก แต่ต้องใช้บุคลากรที่มีทักษะสูงและระบบการฝึกที่ต่อเนื่อง การแสดงยุทโธปกรณ์ครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการโชว์พลัง แต่สะท้อนถึงการกำหนดจุดยืนของลาวในภูมิภาค ลาวต้องการแสดงให้เห็นว่าพร้อมปกป้องอำนาจอธิปไตย และไม่ต้องการเป็นประเทศที่พึ่งพาใครโดยสมบูรณ์ แม้จะเป็นประเทศขนาดเล็กแต่ยุทธศาสตร์ที่ชาญฉลาดและการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมสามารถทำให้ประเทศมีความมั่นคงได้โดยไม่จำเป็นต้องมีอาวุธจำนวนมาก อย่างไรก็ตามประสิทธิภาพที่แท้จริงจะขึ้นอยู่กับคุณภาพขององค์การฝึก การดูแลซ่อมบำรุงวินัยการปฏิบัติการและความพร้อมของระบบสนับสนุนหากลาวพัฒนาด้านเหล่านี้ควบคู่กันไป การปรับโครงสร้างทางทหารครั้งนี้อาจกลายเป็นหนึ่งในเปลี่ยนแปลงสำคัญในยุทธศาสตร์ความมั่นคงของภูมิภาค สุดท้ายนี้ปฏิกิริยาของประเทศรอบข้างจะขึ้นอยู่กับมุมมอง บางประเทศอาจมองว่านี่เป็นการเสริมความมั่นคงภายในประเทศ ขณะที่บางประเทศอาจรู้สึกว่าดุลอำนาจอาจเปลี่ยนไป สิ่งสำคัญคือเราต้องวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล ไม่ใช่ตีความว่าเป็นสัญญาณของความตึงเครียดหรือสงครามทันที การพัฒนากองทัพไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อรุกรานเสมอไป แต่อาจเป็นการสร้างความมั่นใจให้ประเทศสามารถยืนหยัดได้ด้วยตนเอง ถ้าคุณดูมาถึงตอนนี้ขอบคุณมากที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อรับชมเนื้อหาที่น่าสนใจครั้งต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง YouTube ของผมวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่หลายคนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่คาดคิด แอลมันได้เริ่มสร้างกระแสการพูดคุยทั้งในวงการความมั่นคง การเมืองและแม้แต่ประชาชนทั่วไปที่ติดตามข่าวต่างประเทศ ประเทศที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือ สปป.ลาวประเทศที่หลายคนเคยมองว่าเป็นประเทศที่เงียบสงบ ไม่ค่อยมีส่วนร่วมในด้านการแข่งขันทางทหารระดับภูมิภาค แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ได้แสดงให้เห็นภาพที่แตกต่างออกไปอย่างมาก ลาวได้เปิดเผยเทคโนโลยีทางการทหารที่ดูทันสมัยและคาดไม่ถึง จนทำให้นักวิเคราะห์และผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากเกิดคำถามใหม่ๆเกี่ยวกับสมดุลอำนาจในอาเซียนและยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศของชาติเล็กในยุคปัจจุบัน การแสดงยุทโธปกรณ์ที่ประกอบด้วยรถหุ้มเกราะรุ่นปรับปรุง ระบบยิงจรวดระยะไกลระบบควบคุมสื่อสารแบบใหม่และหน่วยโดรนที่มีความสามารถสูงทำให้หลายฝ่ายแปลกใจมากเพราะในอดีตลาวมักถูกมองว่าเป็นประเทศที่มีศักยภาพทางทหารในระดับจำกัด เน้นป้องกันชายแดนและความมั่นคงภายในประเทศเป็นหลัก ดังนั้นการปรากฏตัวของเทคโนโลยีใหม่จึงทำให้เกิดคำถามสำคัญหลายข้อ เทคโนโลยีเหล่านี้ได้มาอย่างไร มีประสิทธิภาพในทางปฏิบัติจริงหรือไม่ และที่สำคัญที่สุดมันจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ของลาวกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างไร เพื่อประเมินประสิทธิภาพของยุทโธปกรณ์ เราต้องเข้าใจก่อนนะว่าลาวได้เริ่มกระบวนการปรับปรุงกองทัพมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว แม้จะไม่ได้ประกาศให้ชัดเจนหรือจัดแสดงบ่อยครั้งเหมือนบางประเทศ แต่ลาวได้ลงทุนในด้านการฝึกบุคลากร การวางยุทธศาสตร์ และการจัดหาเทคโนโลยีที่รองรับการป้องกันประเทศในยุคใหม่ แนวทางของลาวไม่ได้มุ่งไปที่จำนวนกำลังทหารจำนวนมาก แต่เน้นไปที่การสร้างศักยภาพเชิงเทคโนโลยีและยุทธวิธีที่เฉพาะเจาะจง เหมาะกับประเทศที่ต้องการป้องกันตัวเองโดยไม่ต้องเข้าสู่การแข่งขันทางอาวุธในระดับใหญ่ โดรนที่ลาวนำมาแสดงไม่ใช่โดรนบันทึกภาพธรรมดา แต่มีลักษณะคล้ายระบบที่มี เอ ไอ ช่วยนำทางและประมวลผลทำให้สามารถปรับทิศทางตรวจจับและรายงานข้อมูลกลับไปยังศูนย์สั่งการได้แบบเรียลไทม์ คุณสมบัติเหล่านี้เพิ่มความได้เปรียบในการปฏิบัติการ ลดความเสี่ยงต่อกำลังพลและเปิดโอกาสให้การป้องกันประเทศมีความคล่องตัวมากขึ้น ค่าใช้จ่ายของโดรนในระดับนี้สามารถอยู่ได้ตั้งแต่หลักแสนบาทไปจนถึงหลักล้านบาท ขึ้นอยู่กับระบบเซ็นเซอร์กล้องการเข้ารหัสสัญญาณและซอฟต์แวร์ เอ ไอ ที่ใช้ ต่อมาคือรถหุ้มเกราะหลายคันดูเหมือนเป็นรุ่นที่มีพื้นฐานจากรถหุ้มเกราะของรัสเซียหรือจีน แต่ได้รับการปรับปรุงใหม่เช่นระบบควบคุมการเล็งอาวุธที่เสถียรขึ้น เกราะเสริมที่ป้องกันแรงระเบิดได้ดีขึ้น และระบบสื่อสารใหม่ที่เชื่อมต่อกับศูนย์บัญชาการโดยตรง การปรับปรุงรถหุ้มเกราะเก่าให้ทันสมัยขึ้นนั้นเป็นทางเลือกที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับการซื้อใหม่ เพราะรถรุ่นใหม่อาจมีค่าใช้จ่ายสูงถึงหลายสิบล้านบาทต่อคัน ในขณะที่การอัปเกรด